สวัสดีทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้นะ ถ้ามีคำถามตอน stream นี้นะครับ ก็สามารถฝากคำถามไว้ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ถามมานานแล้วนะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำนะครับ เดี๋ยวนี้ทำให้ดู คิดไม่ออกว่าจะต้องทำให้ท่านผู้ชมแบบไหนนะครับ ก็วันนี้ก็เลยอ่ะมีโอกาสแล้ว นะ คิดออกว่าจะทำให้แบบให้ดูแบบไหนนะครับ คือเป็นบ้านทรงนอร์ดิกนะ ถามมานานมากนะครับ มากกอไก่ล้านตัวเลยนะอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะอาจจะไม่มีมีเขียนใน PowerPoint นะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนใน iPad นะครับอ่ะสวัสดีกันก่อนนะครับ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีเป็นทางการอีกทีนะครับ วาดแปลนมาให้ช่างโรจน์ดูแบบนี้เลยนะ ที่ข้างหลังเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นเป็นทรงนอร์ดิกนะ แล้วก็รูปมันก็อยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ เนี่ยรูปที่ท่านผู้ชมไปหามานะจากอินเทอร์เน็ต แล้วมันมีสร้างจริง มันมีสร้างจริง แล้วก็ของอยู่ในเมืองไทยด้วยนะ สร้างอยู่ในไทยด้วยนะ เดี๋ยวไปดูว่าช่างโรจน์ไปเจอที่ไหนนะครับ และรูปเนี้ยโอ้โหก็ในเป็นที่กล่าวถึงมากๆเลยนะ ในพันทิปก็มีในพวกเว็บไซต์อสังหานะครับโอ้โหหน้ามันมากร้อนนั่งแป๊บเดียวเหงื่อเหงื่อเยิ้มมาเลยนะครับ ในเว็บไซต์อสังหาเว็บไซต์ขายบ้านอะไรเงี้ยก็มีพูดถึงกันเยอะนะ มันสวยจริงๆ ทรงเขาสวยจริงๆนะครับ แล้วก็มีหลายแบบนะ เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าจอนิดนึงนะครับมาแล้วอ่ะโอเค จะเป็นตอนที่หนึ่งเฉยๆนะ ต้องแบ่งสองตอน มันทำไม่ทันด้วย แล้วก็ดูแล้วโอ้โหเนื้อหาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวช่างโรจน์จะทำตั้งแต่เป็นกระดาษมาสเก็ตแบบเนี้ยนะครับ จะทำให้ดูว่าจะไปจบกันยังไง ไปจบกันตอนไหนที่ที่ที่เพื่อนๆควรจะทำได้นะ ว่าจะวาดรูปกันยังไงนะครับ ช่างก่อสร้างที่เขาเรียนกันในในวิทยาลัยเทคนิคเนี่ยเขาเรียนกันยังไง แล้วก็พวกวิศวกรเขาเรียนกันยังไงจะทำให้ดูคร่าวๆนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆไปประยุกต์ใช้ได้นะ แล้วก็จะทำให้เห็นว่า เอ้ย ถ้าตรงนี้มันควรจะเป็นยังไง มีคานตรงไหน มีเสาตรงไหนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีคำถามทิ้งไว้นะ ช่างโรจน์ไม่เปิดมาดูแล้ว มันไม่มีคนดู <laughs> โอเคเดี๋ยวจะพะวงนะครับ ถ้าทิ้งคำถามเดี๋ยวจะดูมันช่วงๆนะ ไปมอนิเตอร์หน้าอื่นดีกว่านะครับ โอเค อาจจะไม่นานมากนะ สักประเดี๋ยวหนึ่งพอต่อตอนที่สองเนี่ย เดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นแบบว่ามีเสาคานแล้ว อันนี้เดี๋ยวเขียนในกระดาษให้ดูก่อนนะครับ พี่วิวัฒน์นะครับ ถามมานานมากนะครับ อยากได้แบบเนี้ย เอาไม้ปูพื้นทำฝ้านู่นนี่นั่นนะครับ ราคามันเท่าไหร่ ไม้มีแล้ว อันนี้ไม้มีแล้วจะทำฝ้าอะไรยังไง นี่ช่างโรจน์ไม่ได้ ไม่สามารถที่จะไปประเมินได้นะครับช่างโรจน์จะทำแบบให้ดูเฉยๆนะแล้วก็สเก็ตโครงสร้างให้ดูนะว่าเสาคานหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เอาส่วนในภาคของสถาปนิกก่อนถ้าเอาแบบไปให้สถาปนิกดูเนี่ยควรจะให้เขาดูแบบไหนหรือว่าเขาอาจจะทำมาให้หน้าตาแบบไหนนะครับข้างๆนี่นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับดูเลเซอร์นี่นะดู pointer นี่นะครับเนี่ยตรงเนี้ยช่างโรจน์ก็ซูมไปดูมันเป็นทะเบียนประเทศไทยเว้ยก็เลยไปหาดูโอ้นะครับอันเนี้ยมันเป็นขายเป็น commercial เลยนะครับอยู่ที่จังหวัดแพร่ <laughs> ที่จังหวัดแพร่เขามีโครงการเลยนะอ่ะซูมให้ดูแปลนที่คุณพี่วัดส่งมาให้ดูนะครับห้องรับแขกเนี่ยเจ็ดเมตรเลยนะแล้วก็มันเล่นระดับยังไงไม่รู้มันดู งงๆทีแรกก็ดูงงๆนะครับแต่ว่าพอไปดูในรูปแล้วเนี่ยมันก็เออค่อยๆเดาไปนะครับค่อยๆแกะไปตรงนี้กับตรงนี้ ห้องรับแขกเนี่ยแล้วมีบันไดขึ้นมาตรงนี้เป็นผนังนะในรูปเมื่อกี้เป็นผนังนะ เนี่ยตรงนี้เป็นผนังตรงนี้นะครับบันไดขึ้นมาตรงนี้นะครับบันไดขึ้นมาตรงนี้นะแล้วมี ราวกันตกมีเขิบกันตกเนี่ยเป็นผนังบางสายตานิดนึงแล้วเข้าบ้านนะครับเข้าบ้านทางนี้โอเคมันจะเห็นห้องไปเจอห้องรับแขกแล้วขึ้นบันไดตรงนี้เป็นชั้นสองพอขึ้นบันไดมาก็แยกซ้ายขวานะครับเป็นห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองนี่ครับแล้วก็มี walk-in closet ตรงนี้นะห้องแต่งตัวนะครับห้องน้ำอยู่ข้างล่างนะไอห้องน้ำอยู่ข้างล่างกับห้องครัวเนี่ยนะครับคือ พอเดินขึ้นห้องรับแขกเนี่ยเข้าห้องน้ำปุ๊บห้องครัวอยู่ชั้นสองหรือชั้นเอ่อ หรือชั้นตรงเนี้ยนะครับชั้นที่เรียนระดับนี้นะครับ งั้นตรงเนี้ยมันตอนเนี้ยเขาวางไว้ที่ระดับเดียวกันนะวางไว้ระดับเดียวกันแล้วมีห้องน้ำสองนี้ด้วยนะครับแสดงว่า อ่ะถ้าเดาถึงตรงนี้นะครับ อาจจะเข้าไปดูโครงการมาแล้วเลยเห็นว่ามันมีห้องนงห้องน้ำตรงนี้มีลานจอดรถตรงนี้นะครับมีห้องครัวมีห้องน้ำอย่างนี้นะอันนี้เดินมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บตรงเนี้ยหนึ่งเมตร เมตรห้าสิบหมายความว่าไงแสดงว่าตรงเนี้ยมันลานจอดรถนะครับงั้นตรงนี้ ไอ้เมตรห้าสิบชั้นสองเนี่ยมันต้องยกจากห้องครัวเนี่ยหรือห้องรับแขกตรงนี้นะครับขึ้นมาอีกเดี๋ยวถ้า แปลนมันผิดอะไรมันผิดนะเดี๋ยวครั้งหน้าจะแก้ให้ดูใหม่ครั้งนี้อาจจะ คิดไปคิดมาแล้วทีแรกเนี่ยช่างช่างโรจน์คิดว่าห้องครัวมันจะอยู่ข้างล่างแต่นี้เอ๊ะหรือว่าห้องครัวมันจะอยู่ข้างบนก็เป็นได้นะครับถ้าห้องครัวมันอยู่ข้างบนแสดงว่า ทำครัวเสร็จออกมาตรงนี้หรือครัวเสร็จออกเดินออกข้างหลังนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวไปแก้ให้ใหม่อีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่ามันผิดมันพลาดไปนะครับ เสาเก้าต้นเนี่ยเขียนมาเลยนะ กว้างสี่เมตรยาวห้าเมตรอะไรก็ไม่รู้นะครับกว้างสี่เมตรยาวห้าเมตรแต่อันนี้มันไม่ใช่สี่เมตรห้าเมตรนะครับยกชั้นล่างหนึ่งเมตรชั้นบนเมตรห้าสิบถ้าเขียนอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดนะแสดงว่าเมตรห้าสิบจากลานจอดรถหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเมตรห้าสิบจากลานจอดรถแสดงว่ามันจอดรถไม่ได้ พื้นถึงหลังคาชั้นสองนะครับมันเมตรห้าสิบรถมันเข้าไม่ได้นะงั้นแสดงว่าหนึ่งเมตรกับเมตรห้าสิบต้องบวกกันงั้นชั้นสองตรงเนี้ย ห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองเนี่ยมันต้องยกไปที่สองเมตรห้าสิบจากระดับพื้นนะครับพื้นไม้สักอันนี้ไม่ไม่ไม่ช่างโรจน์ไม่รู้ไม่สนไม่ไม่ไม่ได้อยู่ใน scope ช่างโรจน์นะครับฝ้าไม้สักอะไรเงี้ยไม่รู้นะครับไม่ได้อยู่จะไปแต่งอะไรยังไงไม่ไม่ผมผมประเมินไม่ได้นะครับผิวบันไดไม้สักก็ไปอันนี้แล้วแต่ความชอบจะกระเบื้องหรือไม้สักนะครับ พื้นถึงฝ้าชั้นสองสูงสองเมตรเจ็ดสิบโอเคอันเนี้ยโอเคอันเนี้ยควรจะรู้ผมควรจะรู้แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ตกแต่ง built-in อันนี้ก็แล้วแต่นะครับชอบแบบไหนก็ ใส่ไปแบบนั้นนะครับนี่ถึง หน้าเครดิตให้กับ โครงการเขาหน่อยนะครับโครงการชื่อ Well Village แพร่นะครับอันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเข้าก็ได้นะครับยินดีนะครับเห็นเลยนะครับว่าเนี่ยมันเป็นทรงที่สองฝั่งเนี่ยมันมัน mirror เข้าหากันนะครับ ก็แล้วแต่จะไปตกแต่งกันยังไงนะตรงนี้อาจจะเป็นบันไดขึ้นไปมีห้องนงห้องน้ำตรงนี้นะเป็นบันไดตรงนี้นะครับอันนี้จะเห็นว่าที่สเก็ตมาให้คือเป็นแบบนี้นะเป็นฝั่งนี้ mirror อยู่ฝั่งนี้นะบันไดขึ้นทางนี้ขึ้นไปเข้าข้างบนนะครับแล้วชั้นสองนี่เห็นไหม ตรงชั้นสองนี่มันเล่นระดับขึ้นมาตรงนี้มันสูงนะครับแล้วก็สามารถที่จะจอดรถเข้าไปได้นะคะข้างหลังไม่รู้ยังไงแต่ว่าข้างหลังที่สเก็ตมาของคุณพี่เนี่ยอยากได้เนี่ยคือมีครัวอยู่ข้างบนนะครับ ถ้ามีครัวอยู่ข้างบนเวลาซื้อของมาก็เดินขึ้นไปที่ชั้นหนึ่งตรงนี้นะครับเดินขึ้นไปตรงชั้นหนึ่งตรงนี้ก็เดินขึ้นไปอีกเมตรหนึ่งนะเพื่อเอาของ เข้าไปในครัวครับหรือว่าจะครัวอยู่ข้างล่างก็แล้วแต่นะเอาครัวอยู่ข้างล่างก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เครดิตเขาหน่อยนะครับโครงการเขาคือ Well Village แพร่นะเข้าไปตาม Facebook นี่เลยนะครับช่างโรจน์ตั้งหงิดตั้งหงิดอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันเฮ้ย มันทะเบียนไทยเว้ยถ้าเป็นทะเบียนไทยก็เลยเอารูปเข้าไป search ดูก็เลยเจอนะอันนี้ของเขานะครับนี่ของเขาจริงๆนะเขาสร้างจริงนะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจสามารถเข้าไปดูใน Facebook เขาได้นะครับอยู่ในละแวกใกล้ๆจังหวัดแพร่หรือว่าอยู่ในจังหวัดแพร่ก็เข้าไปดูโครงการเยี่ยมชมโครงการเขาได้นะช่างโรจน์ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับอันนี้นะครับถ้า <laughs> สปอนเซอร์ที่ไหนอยากจะเข้าสปอนเซอร์ช่างโรจน์ช่างโรจน์ยินดีรับนะครับ <laughs> อ่ะนี่ขอ จิบน้ำนิดนึงแก้วนี่ก็ยังว่างนะสปอนเซอร์ได้นะครับแก้วยังไม่มีสปอนเซอร์เลยทั้งนั้นนะร้อนๆเลยนะ อากาศมันร้อนต้องจิบน้ำหน่อย นะครับโอเคนี่เขาก็ render รูปให้ดูว่ากลางวันกลางคืนเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมจอดรถ ต้องสูงประมาณต้องสูงถึงอย่างต่ำเนี่ยสองเมตรสิบนะตรงเนี้ยถ้ายกไปสองเมตรห้าสิบก็โอเครถกระบะรถยกสูงขึ้นได้นะครับบันไดอยู่ตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้นะครับกลางวันกลางคืนเป็นอย่างนี้นะครับช่องบันไดอันนี้คืออาจจะเป็นที่อีกฝั่งหนึ่งอันนี้คือ หน้าบ้านอยู่ฝั่งฝั่งอะไรหันหน้าเข้าก็อยู่ขวามืออันนี้อ่าน ถ้าฝั่งนี้ฝั่งนี้หน้าหันหน้าเข้าหาบ้าน อ่าฝั่งมุกบ้านก็จะอยู่ซ้ายมืออาจจะเดินขึ้นไปตรงนี้แล้วเข้าประตูตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นชั้นสองฝั่งนี้อะไรประมาณนี้ เท่าที่เดานะครับ มันอาจจะไม่ใช่เพราะไม่รู้ว่าบ้านมันอยู่มุมไหนแต่ว่าเห็นโคมไฟนี้น่าจะใช่นะครับอ่ะก็ดูสวยนะตกแต่งข้างนอกเป็น ลายไม้อย่างนี้นะครับอันนี้คือบันไดที่ขึ้นชั้นสองนะครับ มองลงอันนี้มองขึ้นอ่ะพอเดินขึ้นไปก็แยกซ้ายขวาเป็นห้องนะแต่ พี่บอกอยากได้ walk in closet ตรงนี้นะก็มันต้องมันต้องตกแต่งหน่อยนึงนะเนี่ยคือแบบเขาสวยแบบเขาดีจริงนะครับเขาเลยมีคนเห็นแล้วก็อยากจะทำตามนะอ่า ถ้าสนใจโครงการจริงก็เข้าไปดูใน Facebook นะครับ Well Village Phrae นะครับ เขามีหลายแบบนะนะไหมบ้านเขาสร้างตามสั่งได้นะจะต่อตรงนี้ออกมาก็บอกเขาได้นะครับเขาสามารถที่จะต่อให้ได้นะจะอยากได้มุกเพิ่มอะไรไหนที่ใหญ่นะที่ร้อยวาเลยนะครับโอ้นี่ <laughs> ข้างหลังนี่โอ้โห ทุ่งสวยเลยนะครับอันนี้คือนอร์ดิกเป็นตัว L นะตรงนี้มี มุกหน้าบ้านนะครับตรงนี้มี ดาดฟ้าด้วยนะเป็นที่จอดรถด้วยนะครับก็ขึ้นข้างหลังนี้นะครับเนี่ยบันไดอยู่ข้างหลังนี่นะอันนี้มุกอยู่ซ้ายมืออ่ะอันนี้ก็จะเราที่จะเห็นเป็นมุกหน้าบ้าน โอเคเดี๋ยวเรามาดู จัดแปลนนิดนึงตามสถาปนิกนะครับเดี๋ยวช่างโรจน์ขอต่อ iPad นิดนึงถ้ามีคำถามทิ้งคำถามไว้ได้นะครับ จบไลฟ์แล้วดูย้อนหลังก็ทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างโรจน์นะครับโอเคนี่ต่อ iPad มาแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะอ่าไม่งั้นช่าง <laughs> จะไม่มีคนชมนะครับโอเคอันนี้คือแบบที่อย่างเมื่อกี้ที่โชว์นะครับเดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าอะไรเป็นอะไรนะอันนี้คือต่อจาก iPad แล้วนะครับดูเลเซอร์นิดนึงเลเซอร์สีสีแดงโอเคถ้าเห็นตรงนี้นะอันนี้จอดรถนะครับขึ้นบันไดตรงนี้นะครับนี่ขึ้นตรงนี้นะครับไว้ขอตหนาหน่อยอ่านี่ขึ้นบันไดตรงนี้นะครับพอขึ้นตรงนี้ก็วนเข้าไปอย่างนี้ขึ้นบันไดข้างข้างละเอ่อข้างในบ้านนะครับก็มาอยู่ชั้นนี่ห้องนอนอันนี้เป็นนอนหนึ่งใช่ไหมเป็นอะไรมีระเบียงตรงนี้นะครับฝั่งนี้ก็ระเบียงอีกนะครับเห็นไหมเมื่อกี้เราเยื้องมาอีกมุมหนึ่งเราก็จะเห็นบันไดมันซ่อนอยู่ในราวกันตกนะราวกันตกตัวนี้ก็อยู่ไม่สูงนะเนี่ยน่าจะโหเนี่ยจะห้าสิบถึงหกสิบเซนได้นะไม่น่าสูงระดับหน้าต่างตรงเนี้ยนะครับน่าจะอยู่ที่สักอันนี้หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ถ้ายี่สิบขั้นก็ประมาณหนึ่งเมตรอันนี้ก็ประมาณเมตรยี่สิบอันนี้ขึ้นไปหนึ่งเมตรแล้วอันนี้อันนี้จะอยู่สักตรงเนี้ยราวกันตกเนี่ยไอ้ระเบียงตรงเนี้ยสักห้าหกสิบเซน อ่ะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ตรงนี้เห็นไหม มันเป็นมุกที่ยื่นออกมานะ ไอ้ตรงเนี้ยเราจะทำเป็น ตรงนี้น่าจะเป็นเสาคอนกรีตได้นะครับ ตั้งเสาขึ้นไปนะครับ เสาคอนกรีตนะ เสา อาร์ ซี นะ ตรงนี้ก็เป็นคาน ตรงนี้เป็นคาน อาร์ ซี นะครับ คานคอนกรีตนะ ตรงนี้คานมันจะได้เข้าไปฝ่ากับเสาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เพราะเป็นระเบียงนะ อ่า เพราะโครงหลังคาเฉียงๆเนี่ยอาจจะเป็นโครงเหล็กนะครับ เนี่ยสถาปนิกเขาดูเขาก็จะอ่าประเมินให้ประมาณอย่างนี้ก่อนนะครับ พอขึ้นเข้ามาในบ้านนะ ตรงนี้เข้าครัวมั้ง อ่านี้น่าจะเป็นครัวนะครับ นี่ขึ้นชั้นสองนะ ก็แยกซ้ายขวาฝั่งนี้นะ ไอ้ตรงนี้ถ้าเราต้องการนะ มันต้องมีประตูอีกบานหนึ่งถูกไหม ถ้าเราต้องการ walk in closet ใช่ป่ะ เนี่ย แต่ตรงนี้คือถ้าไม่เอา walk in closet ตรงนี้ทำห้องน้ำของห้องนอนใหญ่ก็ได้ บนชั้นสอง หรือว่าห้องนอนใหญ่มันอาจจะกว้างขึ้นกว่านิดนึงนะ หรือว่าทำถ้าเป็น walk in closet หรือเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำชั้นสอง อาจจะมีบานเปิดสองฝั่งอะไรเงี้ย ที่แบบเวลาบ้านที่ไซส์เล็กหน่อยแบบบ้านช่างโรจน์เนี่ยมันจะมีประตูห้องน้ำเปิดได้สองทางอะไรเงี้ย <laughs> เวลาอาบน้ำอยู่บางทีลูกก็เปิดเข้ามา <laughs> อ่า นี่เราเดินขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็แยกซ้ายขวานี่นะครับ อันนี้เป็นนอน อันนี้ก็เป็นนอน อ่านอน ห้องนอนทั้งสองฝั่งนะ อ่าอันนี้อาจจะเป็นนอน นอนหนึ่งที่อยู่หน้าบ้านนะครับ อันนี้อาจจะเป็นห้องรับแขกหรือนอนสองอะไรอย่างนี้นะ อ่า อันนี้คือรูปสเก็ตที่พี่วัดส่งมานะครับ อ่ะโอเคนะ ทีนี้ พี่วัดบอกอยากได้เสาเก้าต้น ผมก็จัดยังไงก็จัดไม่ได้เก้าต้นนะครับ คือ เก้าต้นได้ไหม ไม่รู้จะเอาลงตรงไหนเก้าต้นนะ มันก็มุมอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะครับ มันควรจะลงนะ ตรงนี้ถ้าไม่เอาเสาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เอาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ มันก็ได้เก้านะ แต่ทีนี้คานตรงนี้นะครับ คานตรงเนี้ย คานแนวเนี้ย มันจะยาวมาก แล้วมันก็ใหญ่มาก ทำให้โครงสร้างมัน มันแพง โครงสร้างมันแพง งั้นก็เลยว่าแล้วช่างโรจน์ก็ใส่ไปเลยอีกสามต้นตรงนี้นะครับ ทั้งหมดคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบสอง ต้น ไอ้ตรงนี้ เออถ้าจะเอาตรงนี้ออกมันก็ไม่ได้นะ ตรงนี้มันสามเมตรนะครับ เอาออกเนี่ยไม่ ไม่ได้นะ ไม่ได้ ไม่ได้เลยนะครับ มันจะโอเวอร์เกินไปนะ มันยื่นออกไปสามเมตรมันทำไม่ได้นะครับ งั้นถ้าเราใส่เสาประมาณนี้นะครับ มันอาจจะสั้นๆยาวๆนะครับ ข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้าเนี่ย มันอาจจะ เอาไม่ใช่ ถ้าข้างหน้าเนี่ย สองต้น สองต้นเนี่ยมันจะเตี้ยนะครับ มันจะเตี้ยไปลงไปแค่ตรง มันจะขึ้นไม่ใช่ไม่ลง มันจะขึ้นไปแค่ตรงระเบียงนะครับ แล้วเราก็อาจจะทำคานยื่นตรงนี้ออกมานะ เออไม่ใช่สิ โทษ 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 เอาใหม่ ไอ้สองต้นนี้นะครับ มันจะขึ้นไปรับหลังคา เออ ขึ้นไปรับหลังคา แล้วเราก็ทำคานยื่นตรงนี้ออกมานะ เพื่อรับตีนบันได ตรงนี้ไม่ต้องคานยื่นมา คานยื่นตรงนี้ก็ได้นะครับ บันไดเราก็ให้มันยื่นออกไปนะ เป็น เป็น เป็นบันไดที่มันยื่นจากคานตัวม่วงๆนี่ออกไปก็ได้นะเพราะมันมันไม่ยาวมากนะครับงั้นโครงสร้างพวกนี้มันก็สามารถที่จะไปกันได้บันไดมาพาดคานแล้วก็พื้นเนี่ยก็อยู่บนคานหรืออาจจะพิจารณาทำคานแนวนี้อีกแนวหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวไปว่ากันในเรื่องโครงสร้างนะเดี๋ยวอันนี้เรามาดูในเรื่องของสัดส่วนจำนวนเสาที่สถาปนิกเขาจะต้องใส่มาให้วิศวกรโครงสร้างก่อนนะครับถ้าจัดเองไม่ได้นะครับเอาแปลนไปให้เขาดูหรือว่าเอาแปลนอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยแปลนอย่างเงี้ยเอาไปให้สถาปนิกดูสถาปนิกเขาจะได้จัดรูปทรงที่จะอยู่แล้วสบายนะครับจำนวนเสาที่ใส่แล้วทำให้โครงสร้างไม่แพงนะถ้าอยากได้อย่างงี้อย่างงี้เขาก็ทำให้ได้นะครับเจ็ดเมตรเนี่ยใส่ใส่คานได้นะแต่คานมันจะตัวใหญ่มากนะครับมันใหญ่แบบต้องมีลึกมากกว่าห้าสิบเซนน่ะแล้วหน้ามันก็กว้างมากฐานรากมันก็จะจะอะไรฐานรากมันก็จะใหญ่นะเสาก็ใหญ่นะครับถ้าพอเจ็ดเมตรแล้วเนี่ยดีไม่ดีนะคานพาดมาฝั่งนี้ปุ๊บถ้าเราแผ่นพื้นยังไงแผ่นพื้นมันกาหมดนี่ทำเทหมดนี่มันทำไม่ได้นะมันอาจจะต้องเบรกคานเท่านี้อ่าพอเบรกคานตรงนี้นะครับทีเนี้ยมันจะฝากไปฝากมาแล้วโครงสร้างมันก็ยากพอโครงสร้างมันยากปุ๊บค่าก่อสร้างมันก็แพงโอเคอ่ะมาดูชั้นสอง นะครับชั้นสองคือแถวนี้นะ นี่อ่ะเห็นไหมชั้นสองคือตรงนี้นะนะครับเราขึ้นมาจากข้างล่างตรงนี้นะครับถ้าเราอยากได้พวกนี้ walk in closet นะ walk in closet ตรงนี้นะครับทำได้ไหมก็ทำได้นะพอเดินขึ้นมาปุ๊บอ๋อไม่ได้เว้ยพอเดินขึ้นมาปุ๊บมันต้องเดินซ้ายขวาเลยใช่ครับ walk in closet ทำไม่ได้เห็นไหมถ้าเราไม่จัดอย่างเงี้ยเราไม่ไม่ทราบเลยนะถ้าเพราะว่าบันไดเนี่ยถ้าจะเอาเข้าไปข้างในก็ได้นะครับถ้าเราย้ายบันไดตัวเนี้ยนะบันไดชุดนี้นะครับเราย้ายมาอยู่ตรงเนี้ยเกะกะหน้าบ้านไหมล่ะมันก็เกะกะนะเพราะตรงนี้อาจจะเป็นครัวตรงนี้นะครับเราเปิดครัวใส่ตรงนี้นะครับเดินออกมาปุ๊บเจอบันไดตรงนี้ก็ทำได้นะถ้าตรงเนี้ยอย่างเงี้ยเดินซ้ายออกซ้ายขวาเนี่ยอ่าเดี๋ยวถ้าถ้าเกิดว่าอ่าโอเคพูดไปพูดมาเนี่ยคิดออกนะเดี๋ยวไป ไปรื้อให้ใหม่แบบที่อยู่ในไดที่แชร์ไว้ก็จะเป็น revision ศูนย์นะครับเดี๋ยว revision หนึ่งจะไปเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเนี่ยพูดไปพูดมาแล้วเดี๋ยวก็นึกออกนะว่าเออบันไดถ้าเกิดมันอยู่ตรงนี้นะครับมันจะกินพื้นที่ห้องรับแขกตรงนี้นะครับโอเคถ้ารับได้ก็สามารถที่จะทำ walk in closet ตรงนี้ได้นะครับโดยย้ายบันไดไปในห้องห้องรับแขกนะครับเกะกะไหมถ้าไม่เกะกะก็โอเคแต่จริงๆคุณพี่เขาวางไว้อย่างนี้แหละนะเอาบันไดอยู่ข้างในโอเคก็เดี๋ยวไปแก้ให้ใหม่นะครับอันนี้คือแปลนชั้นสองนะครับอ่ะมาดูหลังคามันก็จะเป็นสองชั้นอย่างนี้นะครับอันนี้คือคือหนึ่งนี่คือใหญ่นะที่หลังคาใหญ่นะครับตรงนี้นะอันนี้คือตัวมุกหน้าบ้านนะครับก็ประมาณนี้ประมาณนี้รูปด้านอันนี้คือรูปด้านหน้านี่รูปด้านหน้านะรูปด้านหนึ่งนะครับนี่คือด้านหน้านะครับก็จะเห็นว่ามีบันไดขึ้นไปอันนี้ตัว บันไอตัวระเบียงมันอาจจะต้องยื่นมาตรงนี้แล้วเข้ามาตรงนี้นะครับเขาก็จะค่อยๆคิดๆไปอย่างนี้นะครับสถาปนิกก็จะทำอะไรประมาณนี้เหมือนกันนะอันนี้ช่างโรจน์ไม่ใช่สถาปนิกพอเขียนขึ้นมาก็อะไรนึกได้ก็จะค่อยๆใส่เข้าไปนะครับตรงนี้เห็นไหมอันนี้คือบวก สองจุดหกศูนย์ เมตรนะครับมันถึงจะเอารถจอดเข้าไปได้นะครับนี่คือรูปด้านสองคือมองไปทางนี้ก็จะเห็นรูปด้านสองตรงนี้นะครับเห็นบันไดเห็นไหมก็จะเห็นเสาอย่างนี้นะครับเสามันจะอยู่ตรงนี้นะครับใต้ถุนสูงอ่ะถ้าเราใส่ห้องน้ำตรงนี้อ่ะก็ใส่ได้นะครับด้านสามนี่คือรูปด้านหลังมันก็จะเป็นโล้นๆอันนี้จะอ่าเอาผิดใช่ไหมตรงนี้มันต้องมีช่องเปิดตรงนี้นะครับฝั่งไหนวะเออฝั่งนี้ถูกแล้วนะครับรูปด้านสี่ก็คือรูปรูปทางนี้อ่ารูปด้านสี่ทางนี้สี่ทางนี้อ่าเราก็จะเห็นอย่างนี้นะครับเห็นเป็นตันๆเห็นเป็นตันๆเห็นเป็นตันๆเห็นไหมจะไปใส่หน้าต่างอะไรตรงไหนเนี่ยแล้วแต่นะอันนี้เขียนให้เป็นเส้นๆโครงๆนะครับช่างโรจน์ไม่ใช่สถาปนิกทำเพื่อไปสู่แบบโครงสร้างก็น่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับเคหมดแล้วมีคำถามไหมไม่มีจะจบแล้วนะสุวรรณพี่สุวรรณาดูย้อนหลังโอเคครับก็เดี๋ยวย้อนหลังเนี่ยก็จะตัดให้สั้นกว่านี้นะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ ไม่รู้ <laughs> ก็อยากจะให้เร็วที่สุดนะแผนไว้ว่าเดี๋ยวเนี่ยสัปดาห์นี้คือจะจัดทรงเอาไว้ให้สัปดาห์หน้าก็จะเตรียมเป็นแบบโครงสร้างว่าเอ้ยเสาคานอยู่ประมาณนี้นะโครงหลังคาอะไรอย่างนี้นะครับให้เห็นให้เห็นขนาดเสาให้เห็นขนาดคานนะครับส่วนเรื่องจะไปอันเนี้ยมันไม่สามารถไปสร้างได้นะก็ไปคุยไปทำไปหาผู้ออกแบบไปหาวิศวกรที่จะคำนวณออกแบบให้ว่าประมาณราคาอะไรเท่าไหร่อะไรเนี่ยไปดูกันอีกทีครับไปดูกันเองนะไปดูกันเองนะเดี๋ยวให้ดูเฉยๆว่าเป็นแบบเบื้องต้นนะครับอ่ะโอเคนะครับ จบแล้วนะอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะกด ติดตามกด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างโรจน์นะครับ ใน Shorts นะครับ มีใน TikTok มีนะครับ TikTok ก็มีนะชื่อนี้เลย ช่างโรจน์-ChairojBigdaddy นะครับ Instagram มีไหมมันก็มีนะ <laughs> ก็ชื่อนี้เหมือนกันนะครับ แต่ Instagram นี่ช่างโรจน์เล่นไม่ค่อยเป็นนะส่วนใหญ่จะ active จะอ่า TikTok Short Short นะครับแล้วก็ เฟซบุ๊กนะที่ active บ่อยๆที่เอาขึ้นให้ชมบ่อยๆนะครับ ก็สามารถที่จะ ส่ง Super Thanks ได้นะถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ต่อลมหายใจช่างโรจน์ว่างั้นเถอะ <laughs> สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ เอ่อช่างโรจน์รับสปอนเซอร์นะคะ <laughs> โอเคนะอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe อ่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่างโรจน์นะครับต่อลมหายใจช่างโรจน์นิดนึงนะเสร็จแล้วอาจจะจบสองตอนอาจจะตัดให้นะครับตัดสั้นๆให้ตัดให้อยู่แล้วนะแล้วก็อาทิตย์หน้านะไม่เสาร์ก็อาทิตย์น่าจะเป็นวันอาทิตย์เพราะภารกิจมันงานปกติมันก็เยอะอยู่แล้วนะครับกว่าจะมา คิดให้ได้แบบนี้นะมัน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 ใช้เวลานะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะจะเอาทรงบ้านให้ดูนะครับมีเสามีคานนะครับอะไรเงี้ยเป็นแบบโครงสร้างนะพี่จะไปใส่หน้าต่างอะไรไงก็มันก็ต้องอยู่ในช่วงเสานะครับแต่ว่าพยายามที่จะให้กลมกลืนกับของในรูปที่ส่งมาให้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ